เฮ้อสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมโกคิดแล้วใครอยากตัดสรุปมาบอกผมว่าไอ้เจ้าของช่องไปไหน มันขี้เกียจทำคลิปครับผมมันก็เลยเรียกผมมาทำแทน ก็ประมาณนั้นแหละ แล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปจอห์นโดกัน ประวัติจอห์นโดสอนการเล่นทุกอย่างที่เราคิดได้นะเฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลย จอห์นโดครับเขาเป็นแฮกเกอร์ชื่อดังนะครับผม ซึ่งเขาจะตามระบาดในทุกๆแพลตฟอร์มของ Roblox ที่เขาตามไปได้นะ ซึ่งนั่นมันก็คือกูนี่แหละ โอเค ส่วนถ้าใครถามว่าไอ้จอห์นโดเนี่ยมันมีจริงไหมวะ มันไม่มีจริงนะครับผม มันเป็นเรื่องแต่งโง่ๆที่แต่งมาเฉยๆนะครับผม ทางด้านอีเลสคาเซลนั้นเขาได้บอกมาแล้วนะครับผมว่าตัวของจอห์นโดนั้นไม่ใช่แฮกเกอร์ภาษาปัญญาอ่อนอะไรของพวกมึงกันเลยประมาณนั้นครับ ไปดูทางหน้าสอนการเล่นแล้วก็ skill ทั้งหมดของจอห์นโดกันไป skill ที่หนึ่งหนาม skill นี้จอห์นโดจะเป็นการเอามือของตัวเองปักเข้าไปแล้วจะเป็นการเสกหนามทั้งหมดนะครับผม ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะครับผม ซึ่งไอ้หนามนี่มันโคตรโหด damage แรงเลยนะ ถ้าโดนเต็มๆเลยอ่ะ ส่วนไอ้หนามเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะอยู่นิ่งตลอดเวลานะครับผม มันอยู่ไม่นิ่งนะครับผม มันโคตรจะอยู่ไม่นิ่งเลยแหละ ไม่รู้ว่าเป็นไร ส่วนวิธีการเล่นคุณต้องดักทางของผู้เอาชีวิตรอดให้ได้นะครับผม แล้วก็แบบว่าถ้ามันมากวนตีนคุณคุณก็ใช้ควักควักควักทีเดียวแค่นั้นแหละ หรือเอาไปดักทางก็ได้นะครับ แต่วิธีการเอาไปดักทางเนี่ยผมไม่แนะนำนะ โอเคกูขี้เกียจพูดแล้วมึงทำคลิปต่อเลย โอเคได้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  skill ต่อไปสามท่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมตั้งว่า skill นี้ไม่มี damage ซึ่งถ้ามีคนเหยียบจะติดสถานะ slowness ขั้น2ใช่ผมจำไม่ได้ ถ้าอ้ายส่งข้อมูลผิดๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นของ skill นี้ก็เอาไปวางจุดสำคัญก็ได้ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำว่าให้วางเยอะนะ เพราะว่าผู้เอาชีวิตรอดอะมันอาจจะรู้ดีนะครับผม มันเปิดกราฟิกเอาไว้ไง แล้วก็มันก็อาจจะเสือกไม่เหยียบนะครับผม ประมาณนั้น skill ต่อไปมองหาด้วยตาเปล่า ตาเปล่า skill นี้จอห์นโดจะเป็นการรับรู้ประสาทของตัวเองนะ แล้วก็จะเป็นการมองผู้เล่นทุกคนเลยนะ ส่วน skill วิธีการเล่น skill นี้ก็กดเวลาจำเป็นนะที่คุณกำลังหาคนอยู่ แต่เริ่มต้นไม่ต้องกดก็ได้นะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นมือโปรแล้วไง รู้ว่าตัวละครตัวไหนอยู่ตรงไหน โอเค ประมาณนั้น ส่วนความยากของจอห์นโดจะมีอยู่ประมาณ 4 ดาวเลยนะ ซึ่งเป็นตัวที่เล่นยากกูยังเล่นไม่เป็นเลย เทคนิคการเล่นของผมมันก็มีประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครโหดๆมาสอนผมหน่อย กูเล่นไอตัวหานี่ไม่เป็น เอาแล้วก็จบกันไปแล้วนะสำหรับจอห์นโดนะครับผม ซึ่งไอ skill 3เนี่ย ผมจะบอกอย่างหนึ่งครับว่า skin ไอที่อยู่ตรงหน้าจอเนี่ย มัน คือผู้เอาชีวิตรอดสามารถมองเห็นได้นะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นใช้หลังอย่างระวังนะครับผม ขอจบกันไปแล้วสำหรับช่อง RD 2025 นะครับผม สำหรับการสอนเล่นจอห์นโดนะครับ บวกประวัติจอห์นโด ส่วนถ้าใครรอ Q&A ของช่องผมเนี่ย ก็ประมาณ 1,000 ซับนะครับผม ผมไม่โกหกแน่นะครับผม ถ้าผมโกหกมาหักปากผมได้เลยนะ โอเค มีแค่นี้แหละ เจอกันข้างหน้า บ๊ายบายครูคิดบ๊ายบายด้วย บาย อ้อ แล้วถ้าใครอยากเล่นเกมกับผม ผมจะโพสต์ในชุมชนนะครับผม ไปดูกันได้นะครับผม ผมอู้คลิปจอห์นโดไปสองครั้งไม่ได้ โอเค ไปเถอะไป